สวัสดีครับ วันนี้ผม นะครับมีปัญหาข้อกฎหมายนะครับที่จะมานะครับพูดคุยสำหรับความผิดฐานฉ้อโกง หรือความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญาเมื่อผู้กระทำความผิดนะครับได้มีการกระทำความผิดนะครับในลักษณะการนำข้อมูลนะครับอันเป็นเท็จ นะครับหรือข้อมูลลักษณะนะครับปลอมเข้าสู่นะครับระบบคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการนำข้อมูลต่างๆนะครับมาเข้านะครับส่งต่อมาทางนะครับระบบแอปพลิเคชัน ไลน์ ส่งมาทางโทรศัพท์ทางโปรแกรม Facebook หรือ Instagram ต่างๆนะครับเมื่อนะครับนำมาหลอกลวงให้กับผู้เสียหายเมื่อเขาหลงเชื่อแล้วก็ได้มีการนะครับส่งมอบเงินให้กับผู้หลอกลวงไปนะครับการกระทำลักษณะนี้นะครับนอกจากจะเป็นความผิดนะครับฐานฉ้อโกงหรือว่าฉ้อโกงประชาชนแล้วแต่กรณีแล้วนะครับ โดยลักษณะของการกระทำความผิดนะครับเมื่อเป็นการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนแล้วนะครับก็จะ หากมีลักษณะนะครับนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จก็จะเป็นความผิดนะครับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์อีกนะครับความผิดของการฉ้อโกงกับฉ้อโกงประชาชนนั้นก็มีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าผู้เสียหายนะครับเมื่อไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนแล้วนะครับหากเป็นการ ฉ้อโกงนะครับธรรมดานะครับหรือว่าเป็นความผิด เรื่องของนะครับนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับเมื่อแจ้งความร้องทุกข์แล้วนะครับสามารถที่จะนะครับถอนคำร้องทุกข์ได้ยอมความได้นะครับหากเป็นลักษณะของการฉ้อโกงประชาชนกับความผิดตามพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับโดยมีลักษณะของการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะครับโดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนนะครับอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะของความผิดอาญาแผ่นดินนะครับไม่สามารถที่จะถอนคำร้องทุกข์หรือว่ายอมความได้นะครับ ท่านนะใดที่นะครับเป็นผู้เสียหายนะครับจากการกระทำความผิดนะครับฐานฉ้อโกงก็ดีหรือฉ้อโกงประชาชนก็ดีนะครับหรือว่าได้รับความเสียหายควรที่จะนะครับดำเนินการนะครับแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อทำการสืบสวนสอบสวนนะครับนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษต่อไปนะครับโดยท่านควรที่จะมีการนะครับเตรียมเอกสารต่างๆเพื่อส่งให้พนักงานสอบสวนนะครับเอกสารการหลอกลวงนะครับบทสนทนาต่างๆทางแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook หรือ Instagram นะครับหรือหลักฐานการโอนเงินต่างๆนะครับเราควรที่จะนะครับมอบให้พนักงานสอบสวนได้เลยหากท่านมีปัญหา ไม่ได้รับความเป็นธรรม ทางข้อกฎหมายหรือท่านต้องการ ได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมายท่านสามารถ ติดต่อสายด่วนสำนักงานอัยการสูงสุดได้ที่เบอร์หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดได้ครับสวัสดีครับ